เซิร์ฟนะสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเป็นประจำเหมือนเดิมครับ มาเจอกันแล้วนะ ในที่สุดก็กลับมาเข้าสู่สภาวะปกติครับ กับฟุตบอลลีกหลังจากโปรแกรมทีมชาตินะช่วงนี้อากาศเย็นหนาวถ้ายังไงดูแลสุขภาพด้วยครับ เดี๋ยวจะไม่มีแรงดูบอลครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพรีวิวก่อนเกมของ สอง คู่ใหญ่ในวันเสาร์แล้วก็จะมีของซิตี้แยกอีกอันหนึ่งไปครับ เพราะว่าถ้า สาม คู่นี่คุย สอง ชั่วโมงไม่น่าจะหมดนะ <laughs> เราเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนดีกว่าครับ เอาของทางลิเวอร์พูลก่อนนะลิเวอร์พูลเองพวกเขาเปิดบ้านใช้คำว่าเจอกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ในช่วงสี่ทุ่มของวันเสาร์นี้เลยครับสถานการณ์ของทั้งสองทีมด้วยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยเอาเอาเจอกันก่อน <coughs> นะยังไม่ทันไรไอซะแล้วครับ ก่อนหน้านี้เองนี่คือนัดแรกของทางลิเวอร์พูลกับ Nottingham Forest ที่เจอกันในฤดูกาลนี้ครับ ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วเองเนี่ยก็ถือว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยเจอของแสลงเลยก็ว่าได้ครับว่าในฤดูกาลที่แล้ว Nottingham Forest เนี่ยสามารถเสมอลิเวอร์พูลในบ้านและที่สำคัญเนี่ยไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ไม่น้อย แต่ในฤดูกาลนี้สถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเองนะเวลานี้ต้องยอมรับว่าด้วยสภาพความพร้อมของทีมปัญหาตัวผู้เล่นอาการบาดเจ็บเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะมากล่าสุดเนี่ยคือทางอาริซงเบเกอร์ที่ต้องดูว่าจะสามารถผ่านฟิตแล้วก็ลงในนัดนี้ได้เลยหรือเปล่า ส่วนเจอรามี่ฟิมปงก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บ ส่วนตัวอื่นค่อนข้างพร้อมนะ คือคือลิเวอร์เองปัญหาของพวกเขาก็ต้องยอมรับด้วยเงื่อนไขว่าปัญหาหลักเขาดันไม่ใช่เกมรุกครับ เพราะว่าเกมรับโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่โดนแมนซิตี้ไป สาม ลูกเนี่ย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เอาจริงๆก็ก็จะบอกว่าแพ้ซิตี้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สิ่งที่แปลกคือลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เนี่ยจำนวนการเสียของพวกเสียประตูของพวกเขาเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกิน มันเยอะจนภาษาชาวบ้านคือแฟนลิเวอร์พูลเองพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเกินจะรับไหว ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่น่าจะลงในวันเสาร์นี้เลยอ่ะผู้รักษาประตูเนี่ยต้องลุ้นครับว่าถ้าอาริซงเบเกอร์เช็คพิษผ่านเนี่ยโอกาสได้ลงมีสูงแน่นอนครับ เพราะว่าด้วยคุณภาพของมาบาดัสวิลลี่ในการเล่นแต่ละนัดเนี่ยโอเคครับผลงานส่วนตัวอาจจะดีก็จริงแต่โดยรวมเนี่ยมันไม่มี Impact กับเกมหรือแม้กระทั่งการเล่นเกมรับของคู่เซนเตอร์อาจจะไม่ไว้จะวางใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอาริซงเบเกอร์เนี่ยสักประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะเข็นลงมีสูงครับ คู่เซนเตอร์เวอร์จิลฟานไดกับโกนาเต้ครับ ด้านซ้ายร็อบโบน่าจะได้สตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงหลังจากในช่วงกลางสัปดาห์นี้พาทีมชาติสกอตแลนด์เข้าสู่ฟุตบอลโลกแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยนะ ส่วนด้านขวาคอนเนอร์แบดลี่ครับ สามตัวกลางไรอันสกาเวนเบิร์กอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หรือแม้กระทั่งโดมินิกบอสไลน์ส่วน สาม ตัวหน้าเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าในช่วงหลังอาร์เนอร์สล็อตเองมีการดึงฟอเรสต์เวียสออกไปเล่นเป็นเบอร์เจ็ดริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าขวาหน้าเป้าน่าจะยังต้องเลือกใช้ฮูโกอิกิติเก้นะเพราะว่า ในช่วง FIFA Day ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าอเล็กซานเดอร์อีซักกลายเป็นนักเตะอ่อนแอไปเลยครับเพราะว่ากับทีมชาติก็ไม่ได้เล่นกับสโมสรก็เช็คฟิตไม่ผ่านสักทีแต่อีกิติเก้เองผลงานกับทีมชาติฝรั่งเศสถือว่าค่อนข้างดีและยอดเยี่ยมและที่สำคัญมีประตูด้วยผมว่าอีกิติเก้มีโอกาสได้ลงนะคู่นี้ก็ไอทีมนี้ก็ถือว่า สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงเวลานี้ครับเราข้ามไปที่ฝั่งทีมเยือนครับ Nottingham Forest ก็ต้องยอมรับว่า นาชอน <laughs> นาชอนนี่แกสายสายกอบกู้อยู่แล้วครับ Nottingham Forest ก่อนหน้านี้เนี่ยเปลี่ยนผู้จัดการทีมเป็นว่าเล่นแล้วผลงานไม่ดีเท่าไหร่แต่หลังจากที่ได้นาชอนมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผลงานดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางลีดยูไนเต็ดได้ส่งผลให้ Nottingham Forest ณเวลานี้เนี่ยขยับขึ้นมาใช้ใช้คำว่าขยับมันไม่ใช่เชิงขยับครับยังอยู่รองบ๊วยเหมือนเดิมแต่เพียงว่าคะแนนก็จี้อันดับ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก มาเหลือแค่ประมาณคะแนนกับสองคะแนนถ้าฟอเรสมีคะแนนในนัดนี้ถือว่าเป็นคะแนนใหญ่เลยนะเพราะว่าสถิติต่างๆของฟอเรสก็ต้องยอมรับว่าคือคือเหนื่อยเหนื่อยแต่ละนัดแต่กว่าจะผ่านได้ส่วนการทำทีมของชอนไดในช่วงหลังครับชอนไดเองมักจะปรับมาเล่นเป็น สี่ สี่ สอง ในช่วงกลางเกมซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้นักเตะของนักเตะนักอ่าของ Nottingham Forest หลายๆคนเนี่ยกลับมาเล่นได้ดีโดยเฉพาะนะครับมอร์แกนกิฟไว้หรือแม้กระทั่งคารัมฮัสซันออดอยนี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับสำหรับ Nottingham Forest ส่วนทางเอเลียตเอนเดอร์สันเนี่ยก็ถือว่าประคองมิดฟิลด์แดนกลางได้ค่อนข้างดี สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่น่าจะลงของทาง Nottingham Forest ครับผู้รักษาประตูยังเป็นเมเซลเหมือนเดิมนะถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ผลงานดีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแต่ฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าในช่วงฤดูกาลมีจำนวนการเสียประตูเยอะไปหน่อยคู่เซนเตอร์ยังเป็นโมริโอยืนคู่กับมิเลนโควิกครับด้านซ้ายเป็นนิโกเวลเลียมด้านขวาน่าจะเลือกใช้เป็นทางโซวาน่านะคู่กลางครับเอเลียตเอนเดอร์สันยืนคู่กับแซงแกรี่มีมอร์แกนกิฟไว้เอนโดยี่แล้วก็ อ่าน่าจะเป็นฮัสซินสันครับที่จะได้ลงแล้วก็หน้าเป้าเลือกเป็นทางอีกอเคสุดเหมือนเดิมก็ถ้าดูจากรายชื่อผู้เล่นเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นรองของทางลิเวอร์พูลพอสมควรแต่ถ้าเราดูจากรายละเอียดหรือรูปแบบการเล่นเนี่ยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลประมาทไม่ได้เลยครับเพราะ Nottingham Forest เป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะปรับมาเล่นเป็น สี่ สี่ สอง ในช่วงเล่นระหว่างเกมแล้วดันทางเอนโดยี่หรือแม้กระทั่งฮัตชินสันรวมถึงนักเตะตัวอื่นๆที่เป็นสาย sprint คืออย่าลืมว่าในมานั่งสำรองคารัมฮัสซันโอดอยอย่าต้องรอเช็คฟิตว่ามีโอกาสได้ลงหรือเปล่าส่วนคริสวูดเนี่ยตามจริงเนี่ยซ้อมแล้วแต่ไม่แน่ว่าจะได้ลงหรือเปล่าอย่าลืมว่าพอมันปรับมันเป็น สี่ สี่ สอง เนี่ยไอ้ระบบ สี่ สี่ สอง กับการเล่น fast break ของฟอเรสเนี่ยแหละครับคือจุดที่จะทำให้ลิเวอร์พูลมีปัญหาส่วนของทางลิเวอร์พูลเองด้วยเงื่อนไขของพวกเขาแชมป์เก่า มันต้องชนะสถานเดียวถามว่าเสมอเสียหายไหมมันอาจจะไม่ได้เสียหายในเรื่องของแง่คะแนนครับแต่มันเสียหายในเรื่องของความรู้สึกแน่นอนเพราะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ในช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมาพวกเขาประสบปัญหาเกี่ยวกับความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องหลังจากที่กลับมาชนะแอสตันวิลล่าได้และชนะมาดริดทิศทางเหมือนจะดีแต่ดันไปแพ้ซิตี้คู่นี้เนี่ยโดยส่วนตัวไม่รู้นะผมชอบ Nottingham Forest มากกว่าผมว่า Forest กับชอนไดแล้วสไตล์การกอบกู้ให้จินตนาการชอนไดเหมือนเดวิสมอยตอนเข้ามากอบกู้เอเวอร์ตันครับจุดหนึ่งที่ทำได้ค่อนข้างดีคือการแบ่งแต้มกับทีมใหญ่อันนี้แหละครับคือจุดที่ที่ชอนไดมักจะทำได้ดีคู่นี้นะเชียร์กันสนุกครับเตะในช่วงเวลาสี่ทุ่มเพื่อนๆคิดเห็นยังไงสำหรับคู่นี้ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้แต่โดยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าลิเวอร์ไม่ง่ายสำหรับเกมนี้ผมว่าฟอเรสต์ไม่แพ้ อาจจะไม่ชนะแต่การยื้อเพื่อนหนึ่งคะแนนสำหรับเคสของทางชอนไดมีโอกาสให้เห็นแน่นอนครับวันนี้ได้ลุ้นกันสนุกแน่นอนนะในช่วงสี่ทุ่มครับคราวนี้เราข้ามไปอีกหนึ่งคู่ครับในช่วงหัวค่ำเลยเตะคู่แรกเลยนั่นก็คือทางเบอร์ลี่เจอกับทางเชลซีครับซึ่งคู่นี้เนี่ยดูจากชื่อชั้นจะคล้ายๆลิเวอร์พูลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นแหละด้วยรายละเอียดณเวลานี้เลยเนี่ยเบอร์ลี่กับเชลซีเองด้วยสถานการณ์ในตารางคะแนนเชลซีพวกเขาอยู่อันดับสามนะครับเตะสิบเอ็ดนัดมียี่สิบคะแนนตามหลังซิตี้สองคะแนนตามหลังอาร์เซนอลหกคะแนนถ้าเชลซีชนะเนี่ยจะขยับขึ้นไปนำเป็นรองจ่าฝูงก่อนส่วนของทางเบอร์ลี่ครับสิบเอ็ดนัดพวกเขามีสิบคะแนนชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงเจ็ดคือสถิติเดียวกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเองด้วย ปัญหาตัวผู้เล่นอาการบาดเจ็บผมใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าของทางเชลซีเนี่ยมีเช็คเจ็บเยอะมากๆ ใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยของเชลซีเองไออาการเจ็บกองหลังเนี่ยถามว่ามันอาจจะไม่ได้มี Impact กับเชลซีเท่าไหร่แต่ปัญหาหลักของเชลซีในรอบนี้คือการเจ็บจากแผงมิดฟิลด์ไปกองหน้าเลยครับที่จะมีปัญหาแน่นอนของทางเจ้าบ้านเบอร์ลี่เนี่ยเอาตรงๆหลักๆของเขาก็ยังเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างทางอัมโดนี่เอยที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บหรือแม้กระทั่งสายแข็งแรงอย่างคอนเนอร์โรเบิร์ตส่วนตัวอื่นๆของทางเบอร์ลี่ที่คิดว่าน่าจะได้ลงอ่ะผู้รักษาประตูก็เป็นสายเก๋าอย่างดูบักก้าส่วนห้าเซนเตอร์ครับเบอร์ลี่เองเวลาเจอทีมใหญ่พวกเขาจัดระบบหลังห้าแน่นอน ห้า สี่ หนึ่ง ของทางเบอร์ลี่เองไม่ว่าจะเป็นทางเอสเตฟตวนเตเว่คายวอลเกอร์เอยหรือแม้กระทั่งฮาร์ดแมนหน้าเป้าเป็นทางฟิมมิ่งครับที่ได้รับบทบาทกองหน้าตัวเป้าแบบยาวๆเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ทำจำนวนประตูให้กับทางเบอร์ลี่ได้ค่อนข้างต่อเนื่องครับส่วนมิดฟิลด์แดนกลางก็เป็นสายพวกเล่น fast break ซะส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นทางอาไจดอนอาโตนี่มีทางคอรัมหรือแม้กระทั่งชุกวูพวกนี้เองถือว่าเป็นนักเตะที่ คือเด่นเรื่องสมาธิไม่รีบร้อนสามารถเล่นเกมรับได้ทั้งเกมผมใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับมิดฟิลด์แดนกลางของทางเบอร์ลี่เนี่ยจุดเด่นของเขาคือเกมเลือกลักษณะนี้เลยส่วนของทางทีมเยือนอย่างเชลซีเองเชลซีเองด้วยสถานการณ์ครับสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นตัวจริงเนี่ยการขาดหายไปของเอนโซเฟอร์นันเดสเนี่ยมี Impact แน่นอนต้องเช็คว่าเอนโซจะไหวหรือเปล่าแต่ถ้าเอนโซลงได้เนี่ยรูปเกมของเชลซีจะไปอีกระบบหนึ่งคือเชลซีของมาเลสกาในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่า ด้วยประสิทธิภาพของแผงมิดฟิลด์แดนกลางของพวกเขามันคือจุดเด่นและ character ของเชลซีในฤดูกาลนี้ไปเลยการมีไคเซโดยืนปักหลักการมีเอนโซกัปตันทีมการขาดหายไปของโคพาเมอร์ในช่วงหลังแทบ จะไม่มี Impact กับสถานการณ์โดยรวมถามว่าอ่ะความหวือหวาการจบสกอร์อาจจะมีหายไปบ้างครับแต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมแทบจะไม่ได้ตกเลยผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสฤดูกาลนี้กลับมายอดเยี่ยมคู่เซนเตอร์ทั้งชาโรบาโฟฟาน่าด้านซ้ายมาร์คูคูเรย่าไม่ต้องพูดถึงครับผลงานเด่นทั้งในทีมชาติและสโมสรริสเจมกลับมาฟิตคือเราเห็นริสเจมเล่นต่อเนื่องแบบนี้ครั้งสุดท้ายเนี่ยนานมากครับแล้วอย่าลืมว่าในช่วงหลังเนี่ยมาเลสกาเองมักจะดันเมโลกุสโตไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางด้วยความสดความแข็งแรงการเข้าปะทะแล้วเมโลกุสโตเป็นแบ็ก invert ที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างไคเซโดเอนโซเอร์นันเดสสามเกมลุกไม่ว่าจะเป็นกานาโชเปโดเนโตหรือแม้กระทั่งเจาเปโดหน้าเป้านักเขาเรียกว่านักมวยที่เตะบอลได้นิดหน่อยอย่างเลียมดีแลบ <laughs> หวังว่าดีแลบจะไม่โดนแดกผมใช้คำว่าอย่างนี้เลยคู่นี้ถ้าดูจากรายละเอียดของตัวผู้เล่นครับรวมถึงสถิติต่างๆแล้วก็ทิศทางเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเบอร์ลี่เองพวกเขาหลังชินชนฝาไปหน่อยคือพอเป็นทีมเล็กแล้วพยายามเร่งแบบหลังชนฝาแล้วประสิทธิภาพเกม fast break ของทางเบอร์ลี่ไม่ค่อยดีอันนี้พูดเตือนตรงๆเลยคือเบอร์ลี่เองเป็นอีกหนึ่งทีมถ้าเทียบจากน้องใหม่ นอกจากทาง ลีดยูไนเต็ดเนี่ยเกม fast break ของเบอร์ลี่เนี่ยมักจะโจมตีจากการขึ้นริมเส้นไม่ใช่คูนาเพราะมันเป็นการโจมตีจากริมเส้นเรารู้อยู่แล้วครับว่าเชลซีจุดแข็งของพวกเขาคือฟูลแบ็กไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาเมโลกุสโตมาร์คูคูเรย่าลิสเจมพวกนี้เป็นนักเตะที่มี speed สูงและความเร็วสูงคู่นี้ไม่คิดเยอะครับยังมองว่าสิงห์บลูเชลซีมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะเหนือทางเบอร์ลี่ได้ค่อนข้างสูงและโอกาสที่จะยิงสักเม็ดสองเม็ดน่ะผมว่ามีให้เห็นนะมีให้เห็นนะก็ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับไม่ว่าจะเป็นคู่แรกลิเวอร์พูลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ผลดันชอบฟอเรสต์นะส่วนคู่สองเบอร์ลี่กับเชลซีดันเลือกชอบเชลซีชอบสองทีมเยือนเลยเพื่อนๆคิดเห็นก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ส่วนคู่ซิตี้กับนิวคาสเซิลเดี๋ยวเราแยกอีกอันหนึ่งไปยาวๆสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับผม